นี่ฝากความหวังไว้กับสองคนนี่ล่ะนี่ นี่ หัวบ่หัวก็โทษหมู่เจ้าเด้ออย่ามาโทษหมู่ข่อยเด้อ
หัวกับหัวหัวบ่หัวกะสร้างมุขลิตตามหน้าที่
วันนี้พี่น้องผู้เบิ่งคลิปนี้อยู่กะเบิ่งหุ่นเด้อสองคนนี้ เหมาะกับใส่สุดใดกะผู้ใดมีสุดเก่าสุดห่างก็ส่งมาให้ <laughs> อยู่ดิ
มาสุปีแล้วว่าตะขอเราคนเอามาให้อยู่ได้
เพิ่นเอามาให้สุปีจนใส่สอบเมื่อเนาะอยู่บ้านเนาะ
ให้เมียใส่มีกระพองกัน
อีนี่สิ
สุดนี้ว่าเที่ยวเมียให้นั่งใส่ดิ
ให้เมียใส่อ่ะ
เอาไว้ใส่ก้อนนอนในเถ่าไปมันให้กูเลยเอาขึ้นมา
ที่รู้แน่มีสิทธิ์แค่ได้เพียงคิดถึง ถ้าจะหึงก็หึงแต่เพียงลมลมเขาคุยน้องเห็นแล้วกลางคืนนอนสูมตาเอ๋ยสุดจะคม เพราะความตมหลับไม่ลงสักที เดินเวียนวนคนจนนั้นสิทธิ์ไม่มี
ครับช่องนครวงศาเสกมื้อนี้มาแนะนำทีมงานตลก ของศิลปินผู้ไทย ผู้แรกแหกหมานผู้ใดล่ะนั่งโคโมอยู่นี่
เบิ่งตัว
ฮะ
กูเป้าละ
พ่อใหญ่เสิร์ช <laughs> เดี๋ยวขึ้นไตเติ้ลให้แล้วขึ้นไตเติ้ลจะได้ไปหาสุดขึ้นไตเติ้ลให้อันนี้คือพ่อใหญ่เสิร์ชมื้อนี้เอิ้นบรรดา ตลกมาร่วมกันคุยกันบ่
คือกัน
พ่อใหญ่หลอดอยู่ไสพ่อใหญ่หลอด
ผู้เล่นสาว
ฮะ
เล่นสาวพุ่น
เล่นสาวจังไหนคือเห็นมาเหรอไสพ่อใหญ่หลอด
มาแล้วครับเล่นสาวแล้ว
ยากอยู่
ยากยัง
ยากนำโทรศัพท์
โอ้ยอันนี้คือพ่อใหญ่หลอดหรือยายขอดโอ้ <laughs> พ่อใหญ่หลอดหรือยายหลอด
โอ้ หลวงเขาจะของ เมีย
โอ้ยหลงทีบโรงเรียนคือได้ยินข่าวว่ามีบรรดาตลกมาใหม่อยู่เพื่อจะได้เสริมทัพใช่แล้ว
บ่ ได้มาใหม่ดอก มาหลายมือแล้ว
อ๋อ ดี อ๋อมแอมอยู่ใช่แล้วอ๋อมแอม
อ๋อแม่มอีตาพูน
รายงานตัว
สวัสดีจ้า
อ๋อมแอมบ่นี่
จ้าเอาแม่มารับเวิร์กค่ะ
อ๋อมแอมอาราเดเวอร์
อะไร
ผู้นี้เด้คือว่าคุณหนาคุณตาจักเที่ยนี่
สวัสดีจ้า โอลิบรันเลเวอร์คือกันจ้า
แต่งงานฮอกมาที่คือฝ่ายหลายจะอยู่แขน
อันสู้ขวัญหัวกะเลียว
นามสกุลเดียวกันคนแต่งงานกันเหมือน
เอาเส้นนั้นตัวคนเดียวกันนี่
อะไรแล้ว
นามสกุลเดียวกันอะไรเลเวอร์น้ำกัน
เดี๋ยวว่าสูเป็นผัวกับเมียกันตี
ว่าแมน
คือนามสกุลน้ำกันเนาะหรือตัว
ผัวกับเมียจากไหนเนาะคนหนึ่งโกแกล้งเนาะ
ผัวก็มีนมเมียก็มีนม <laughs> หรืออยู่น้ำกันจะเดียว
ลูกสิไปออกน้ำไผ่ดิ
เออ
ผัวเมียหมดแล้ว
ลูกสียอง
นั่นตัวอยู่ตรง
หัวตั้งท้องแล้วเนี่ย
น้ำไผ่ ตี
เอาทุกอย่าง
โอ้ผูกแขนว่าบ่ผูกแขนสู้คนมาผูกแขนแต่งงาน
จ้าผูกแขนตอนรับน้อง้ไม่สะดอก
โอ โอ้ มันนี้เลยเอิ้นมาคุยกัน
จ้า จ้ามาคุยกัน
ว่าเฮาสิเล่นตลกเรื่องใด
มากัน จ้า
นี่ปรมาจารย์
ให้พี่น้องเวลาฝากติดตามแน่
สอง
น้องไม่
ปรมาจารย์ สองคนนั่งอยู่นี่ นี่ฝากความหวังไว้กับสองคนนี่ล่ะนี่ นี่ หัวบ่หัวก็โทษหมู่เจ้าเด้ออย่ามาโทษหมู่ข่อยเด้อ
หัวกับหัวหัวบ่หัวกะสร้างมุขลิตตามหน้าที่
ยังมือเศร้ามาเด้
กะสร้าง
ยังมื
ถือค้อน
ยำรับเงินเด้ ใจเต็ม
งามไปเงินก็รับ
ฝากเขาไปเอา
ฝากเข้าไปเอา
ฝากเขาไปเอาให้เอามักกูทำไมเด้อ
ไม่เลยสิของนายไม่เข้ากันเขา
เอาไม่คุณน้ำแน่เด้
รับเงินกับใจตีเพื่อเก่า
กา จะพยายามครับจะพยายามทำให้ดีที่สุด
ครับ
กับร่วมแรงร่วมใจกันบ่ได้เก่งผู้หนึ่งผู้เดียว
เออ
นับทุกคนมีไอเดียออกมา รับฟังกันให้โอกาสกัน เขาอยู่กันด้วย ทีมงาน
ครับ
ครับ ทุกคนบ่มีผู้อันนี้โอ้ยผู้เก่งเกินกัน
อืม
ความสมัครสมานสามัคคีเท่านั้นที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ครับ
ครับผู้รับประทั่ง ความคิดเห็นนั้นมันอีกปรมาจารย์หนึ่ง
โอ้ยเขาหมดการว่างานนี่เป็นซีเรียสเลยไปกันได
เขานี่
ตื่นไหมตื่นไหม
ฮะ
ตื่นไหม
ตื่นไหมบ่
สมองไปไหน
ชะมอ
สมองมองมาท่านเรียน ตอนนี้ตลกกับมีเรื่องมีเล่าแล้วล่ะว่าสิเรียนอิหยังแต่ว่าฮุบไปซะก่อน
บ่บอกบ่บอกบ่บอก
เป็นเสื้อไผ่
บ่บอก
เป็นเสื้อไผ่ว่าสิเป็นหยังทีมงานตลกนะครับตัวหลักๆก็เริ่มมีประมาณ4คน
บอกเลยว่า <coughs> ตลกปีนี้บอกเลยว่าตลกปีนี้ดูแล้วรวย
5 คน <laughs> อันนี้ให้ไปแปลเองให้แปลเองดูแล้วรวย
ตาดีได้ตาลายเสีย บ่รวยก็ทุกข์แล้ววะ
รู้อะไรกันทุกแล้ววะ รู้อะไรกันทุกแล้ววะ
ตลกปีนี้ดูแล้วรวย
วันนี้พี่น้องผู้เบิงคลิปนี้อยู่กะเบิงหุ่นเด้อสองคนนี้ เหมาะกับใส่สุดใดกะผู้ใดมีสุดเก่าสุดห่างก็ส่งมาให้ <laughs> ซุมนี้รับบัดซุมนี้ สิเป็นสุดขาดบ่ขาดส่งมาโลด
ซักบ่ซักเนี่ย
ซักบ่ซักฮะ
ใส่คือเขา ถ้าออกงานก็บ่สั่งอยู่
ส่งมาโลด
เลยน้ำกันมามันผิวแห้งแล้ว
คันพี่น้องเพิ่นเป็นแฟนคลับศิลปินผู้ไทยอยากได้ให้สุดเจ้าของมาเป็น ส่วนหนึ่งในการแสดงกระทรงมาสิใส่ขึ้นไปให้ได้จื้อโอ้สุดกูตัวนี้อยู่หน้าห้านนี่เพิ่นใส่อยู่นี่มันก็เป็นความภูมิใจจังนึงอยู่เด้
พอดีพอดี มาสุปีแล้วว่าตะขอเราคนเอามาให้อยู่ได้
เพิ่นเอามาให้สุปีจนใส่สอบเมื่อเนาะอยู่บ้านเนาะ
ให้เมียใส่มีกระเพาะกัน
อีนี่สิ
สุดนี้ว่าเที่ยวเมียให้นั่งใส่ดิ
ให้เมียใส่อ่ะ
เอาไว้ใส่ก้อนนอนในเถ่าไปมันให้กูแล้วขึ้นมา
เอาไป
เขามาเห็นเขาจะบ่เสียใจจริง
ของไผ
ของผู้นั่นแหละ ของใหญ่นั่นดิ
โอ้
มันขาดแล้ว
เออ ตีน
ว่ามันแตกแล้วก็เรียกว่าจะเก็บไว้
ฝากติดตามเลยเด้อ
อันนี้ก็ สองนางนี่สองนาง
จ้า
สองนางนางหยังก่อนนี่
อันนี้นั่งโอลีฟจ้า
โอลิฟเอาซื้อโอลิฟมันบ่
จ้ามาใหม่จ้าหัวกะมาปีแรก
เอมาใหม่ เออ
แต่งงานกันแล้วเนาะดิ
แต่งงานกันแล้วดิ
แล้ว
กะมาปีแรกค่ะ
ผูกแขนได้นี่
งานแต่งเด้
ผูกแขน
แขนตอนรับรองไม่ดอก
ผูกแขนงานแต่ง
ผูกแขนงานแต่งดิ
เนี่ย ถ้าไหนแต่งงานดอก
นี่แหละคู่ผัวตัวเมีย
งานแต่ง
จ้าอุ้ย
ได้
อะไรอยู่เนี่ย
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
21 22เนี่ยนะจ้า
โอ้ใครเรียกทหารไป
คัดละจ้า
คัดแล้ว
พร้อมกันหน่อย
คือสิบ่เอาดอกเนาะไปเฮ็ดนมมาแล้ว
บอกกันดึกกันไป
มันคัดกับว่าเอา
ฮะ
บอกกันดึกกันไปกูจะสองคนออกกันซะไป
ก็
ให้ไผ
เจ้ากับ
<laughs> โอ้ยอย่าว่าตัว
คัดเข้าไปเป็นพวกนี้อยู่ภาวะมันนอนเท่าไหร่เต็มที่
อย่าว่าตัว
อ๋อผู้นั้นมีนมผู้นี้ว่าท่านมีนมแหม่
บ้าข้อยก็สิไปเฮ็ดอยู่จักหน่อยนี่
อันนั้นน่ะกูว่าตัว
จ้า
อันนี้ก็ว่าแม่มาราเดเวิล
จ้าจ้า
แต่ก็คือเห็นเปิดซ่องอยู่คือเห็นเปิดซ่องเลยนี่
อัน
ปิดช่องแล้ว
ปิดราคาเพราะไฟไหม้ซ่องค่ะ
โอ้
โอ้
โอ้ก็เลยปิดเลย
กะลีตายหมดตัว
ก็ดีตายเบิร์ดค่ะพนักงานกับอะไรเงี้ยไฟใหม่ซอง
เฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่เริ่มใหม่
เศรษฐกิจก็บ่ดีก็เล่น
เออ
คิดว่าดี
แห้ง
คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำทีมงานตลก
นะ
นะครับ ด้านหน้าเวทีของทีมงานศิลปินภูไท เวลานี้ขณะนี้เป็นเวลาบรรยากาศครึ้มฝน
ทุกคนอยู่น้ำกันสบายสบาย
ฝนตกฝนลงจังหน่อย
คือใต้เฮียนเดียวกันนี่ฮักกันแท่งกันคือหยังนี่
นี่ละหน้ากากต้มปลานี่หน้ากากนี่
เนาะล่ะเนาะ มือซื้อซีลงมาก้อยได้ล่ะเด้อ คือว่ามีผู้ชายโอนเงินมาให้ยัว
เออบ้า มาคิดยากแท้
กูคิดว่า เด้อล่ะเด้อ2 โลนึงเด้อล่ะเด้อ
เตรียมว่าไปเปลี่ยนเขียนไปในห้องรับเติมเงินออนไลน์ตีถ้าของเงินเปลี่ยนบาคาร่าเบิร์ดฉีกไปพิมพ์
ผู้ใดรับเติมเงินออนไลน์
เนี่ยจะเติมเงินออนไลน์
เนี่ย ไว้เห็นมันโผล่ลงเฟซอยู่
ปวดลงเฟซแต่ว่าเงินในบัญชีเบิร์แล้วเปลี่ยนบาคาร่าเบิร์แล้วเบิร์เรียนจักบาท
สีกไปก็เล่นมาวันนี้
ถือป้า
ฉีกป้ายออกเลยไม่มาเงิน
ออมแอม
โอ้โห
พ่อเคยสอนบ่ พ่อว่ายังไง ฮะ
เอาเหรียญม้วนซื้อแต่ละลอย
โอ้ยตาจักตาบ่ แต่เงินในบัญชีว่ายังแสนกว่า
พ่อบอกออมแอมหน่อยเด้ว่าพ่อเรียนก้อนโต
พอถูกมาก่อน
สุดท้าย
บ่มี
พอแค่ถูกมาก่อน
กูทุกข์มาก่อน การพนันขันต่อเป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์
เอออุ้ยก็บอกดีแต่ว่า
กูเรียนโอ้ยแบบมันจะกินเขาน่ะมันจะคัดออกคัดออกเหลือแต่เขาแบบนี้นี่มันหักเอาหักเอาโอ้ยคอมพิวเตอร์เนาะมันกดเอามันนั่งเล่นอยู่อย่างสิเนาะ มันจะกินอะไรมันก็กดเอาแม่ จำเป็นอะไรเราต้องไปเล่นจำเป็นเราต้องไปโง่อะตลกนี่ไม่ใช่คนโง่นะลูกตลกนี่คือคนที่ฉลาด
อย่าบอกใส่เลยนะ เขาติดมือเขาซื้อดอก
บอกแก้เครียดแก้เครียด
โง่มืดโง่ มืดอม
50,000เขา
เครียดให้อีก
ตลกนี่ สมองตลกนี่ไม่ใช่คนโง่นะเป็นคนที่ฉลาดนะ
อัจฉริยะ
อัจฉริยะนะเราต้องรู้ให้ทันรู้ให้ถึงรู้ให้แจ่มแจ้ง
เออ
โอ้ยเรากันอิ่มเราซ้ำนี่ก็ได้
โอ้ยตายกัน
ยิ้มบักเน่า
เอาสิมาตีได้มีใครมา
เอาบักนาวมากินบ่วันนี้
ว่ามันเป็นเบิร์ดว่าอยู่นี่
เออ กับของทีมงานตลก โซกันเล่นๆธรรมดา ตอนนี้กำลังพักกันเคร่งเครียดอยู่กำลังหามุกขอหลอกแขลใส่ ว่าเสียดอีหยังสะเทินน้ำจะสิไปตัวเอาเงินคนไร
ออมแอมคิดว่าจังได
คิดว่า
ฮะ
ตัวจะได้สิที่ว่าสิบวชจะไม่ให้ไม่บวชให้แม่
คิดว่าจังไดสิบวชให้พ่อให้แม่ ย่ำใด
โอ้ย
บ่ทันแล้วล่ะ
จะงานใบบุ
ก็เพิ่นให้บวชบ่มีนมนี่
เพิ่นให้วัด
บ่แล้วบ่บ่ได้เลยฮะ
ต้องเอานกออกก่อน
ไม่ใช่
มันห้องอยู่ไสอึ้งอะไร
น้ำหาตัว
ต้องไปเอานกออกก่อน
คือกับแก่เนี่ยนะ
อึ้งเข้าอุ้ยลานตัวเอง
ฝนนี่ก็ค้ำนมอยู่พุ่น
น้องขออึ้งแล้วมันก็
โอ้ฝนตกมัน
ตกรถแห้งนอนนอนบัดนี้
มาแห้งเลย ฝนตกเลยพี่น้องนี่ฝนตกนี่โอ้บ่เห็นเม็ดฝนเลย แต่ว่าที่ได้ยินเสียงอยู่ดอก ฝนตกแห้ง
กัมมุนามัตติโลโก
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
บ่เหลือ
แม่นบ่ครับ
สัตว์โลกต้องอนุรักษ์
อนุรักษ์ไว้ทะเบิงบ่
เมื่อเห็นที่เขาปั้นหุ่นไว้อยู่รอบๆข้างทางเขากาฬสินธุ์นั่นน่ะตัวบักใหญ่หนึ่งสัตว์โลกนั่น
สัตว์โลก ไดโนเสาร์ติ
โอ้นั่นแหละเขาเป็นสัตว์โลก
สัตว์โลก
เออมันสัตว์น้ำมาที่นี่
สัตว์น้ำไม่ใช่สัตว์น้ำ
ขี้ตม
ที่ตัวเมื่อสัตว์น้ำสิ
โอ้ยสัตว์น้ำตัวนอกขี้ตมเนี่ยถ้าบ่มีน้ำมันเป็นขี้ตมสิ
โอ้ย สัตว์น้ำ ครับโสกันเล่นหัวหัวพี่น้องนะครับเป็นคลิปสวนสีเฮฮา จากทีมงานตลก พักกัน อันนี้เพิ่นนี่นอนตื่นใหม่เลยเป็นบ่ซื่นบ่สวงปานใดโอ้ยฝนก็ตกแห้งเพราะฝน นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีซะก่อน แนะนำตัวธรรมดาว่าเฮากำลังเคลื่อนไหวแล้วว่าเฮ็ดอีหยังแน่ นะครับฝากไว้สำนีซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ไว้สำนีซะก่อน
แล้วก็กันสีด้าโดยเพิ่ม
คันตลกคลิปนี้บ่หัว โอ้บ่แม่นคลิปนี้คันตลกปีนี้บ่หัวให้ด่าพ่อใหญ่หลอดโลดเด้อ ไปอยากด่า ด่าพ่อใหญ่หลอดผู้เดียว
กันหัวล่ะ มีรางวัลเด้
รางวัลหยัง
เอ้ ก้อย
เอาแต่ก้อยบ่เอาแนวอื่นบ่
ว่าเอาแต่ก้อย
เออ
เอาแต่เนื้อเอาก้อย
เอาฝากไว้สำนีสักก่อนพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
เอาดนตรีใส่วันแต่